Kampung-Sci Channel นะครับ วันนี้เรามาลงดูในแปลงสวนยางพารานะครับ สวนนี้นะครับเป็นสวนผสมระหว่างยางพาราแล้วก็มีทุเรียนแล้วก็มังคุดรวมถึงลองกองด้วยนะครับสวนนี้มีทุกอย่างนะครับ อันนี้คือหลังจากที่กรีดยางไปแล้วนะครับดูแล้วนะครับลำต้นที่กรีดนะตั้งแต่บนจนถึงล่างนะครับ ก็ถือว่าไม่มีรอยบาดแผลเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือต้นลองกองนะครับ ที่มีการเพาะปลูกอะไรเสร็จสรรพแล้ว ตอนนี้คือลูกยังไม่สุกนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ถืออีกประมาณอีกสักประมาณ 1 เดือนกว่าๆก็น่าจะสุกนะครับ ก็ถือว่าเป็นสวนที่มีการผสมผสานนะครับ มีทุกอย่างนะครับ มีตั้งแต่ยางพารานะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นต้นทุเรียนนะครับ ก็อยู่ในสวนยางพาราเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนนี้ก็อยู่ประมาณ4ต้นนะครับ ก็ให้ผลผลิตนะครับ แต่ต้นมันสูงนะครับ เวลาจะกินทีนึงก็คือต้องรอให้มันตกเองนะครับ อันนี้คือมังคุดนะครับท่านผู้ชมมีทุกอย่างนะครับ อันนี้ยังไม่ทันที่จะตัดแต่งอะไรเลยนะครับ ไม่ทันที่จะดูแลนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปนะครับ ว่าเจออะไรอีกนะครับท่านผู้ชมครับ การทำเกษตรผสมผสานลักษณะอย่างนี้ครับ มันจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนนะครับ สูงประมาณ20 กว่าเมตรนะครับ ซึ่งมีกิ่งก้านที่แตกออกมานะครับ ดูแลครับ อันนี้ก็สูงใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต่อไปในละแวกนี้ครับมันจะมีหลายๆอย่างนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งก็คือต้นลองกองนะครับ ก็ให้ผลผลิตนะครับ ดูซูมเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็มีลูกลองกองหลายพวงอยู่นะครับ อันนี้ก็ลองกองเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างบนนะเป็นยังไงบ้างต้นนี้นะครับก็ได้ผลแล้วนะครับ ก็สุกแล้วบางส่วนนะครับ เป็นลองกองนะครับ สามารถที่จะเก็บได้นะครับ ลองเก็บดูนะครับเป็นยังไงบ้างเก็บดูมีมดแดงนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นการทำเกษตรผสมผสานนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ในสวนมียางพาราลองกองทุเรียนแล้วก็มีมังคุดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอจบการรีวิวของสวนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ